สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่านและกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิตท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ พระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเรา ก่อนอื่นเราต้อง มาถามว่าพระคุณคืออะไรในมุมมองของ คริสเตียนนะครับ พระคุณก็คือ ของประทานจากพระเจ้า ที่ให้เปล่าๆโดยที่เราไม่สมควรได้รับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราจะเห็นว่าในสังคมไทยมี การที่จะ เอาเงินไปช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ คนยากจนเนี่ยเขาเรียกว่าให้เปล่าๆโดยที่คนยากจนไม่ต้องตอบแทน หรือ การที่เรา ได้ให้เงินขอทาน โดยไม่ต้องหวังว่าขอทานนั้นจะต้องไปทำงานคืนเรา ทั้งที่ขอทานสมควรได้รับไหม ก็ไม่สมควรเพราะว่าเขาต้องหางานเองแต่เราให้เขาเปล่าๆ ในตรงนี้เอง จึงหนุนใจพี่น้องนะครับว่าพระเจ้ามีพระคุณให้กับท่านโดยเปล่าๆมีมากเพียงพอสำหรับชีวิตของเรา ความหมายว่าพระคุณเนี่ยยังรวมไปถึงคำว่าความน่ารัก สวยงามความดีความเมตตาปราณี ความเอ็นดู ที่พระเจ้าทรง มอบให้กับเรา วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า พระคุณได้ นำหน้าชีวิตของท่าน ท่านมีพระคุณของพระเจ้าในชีวิต พระคุณเป็นสิ่งที่ได้มาฟรีๆ และ ในคำว่าพระคุณเนี่ยในสมัยโบราณนะครับ ใช้ความหมายหมายความว่าเจ้านายที่เมตตาต่อทาสสงสารทาส เหมือนที่พระเยซูพระเจ้าเนี่ยทรงรักพวกเราเนี่ยเป็นพระคุณทั้งที่เราไม่ได้แสวงหาพระองค์เราไม่ได้น่ารักเลยนะครับ และพระเจ้าก็ต้องการให้พระคุณของพระเจ้านั้น ดำรงอยู่ในชีวิตของเราแล้วก็เพิ่มพูนแล้วก็มากยิ่งขึ้น พระคุณของพระเจ้านั้นเป็นหลักประกัน เพื่อจะให้เราได้รู้ว่า เรานั้นได้รับความรอดอย่างแน่นอน อาจารย์เปาโลนะครับ ได้หนุนใจชีวิตคริสเตียน ขอให้เราทั้งหลายนั้นดำเนินชีวิตดำรงอยู่ภายใต้ พระคุณของพระเจ้า และถามว่า พระคุณนั้น สำคัญอย่างไร สำคัญก็เพราะว่า โดยพระคุณของพระเจ้าที่มีกับเราอย่างมากมายทำให้เรา มีโอกาสที่จะ กลับใจใหม่ เริ่มใหม่ โดยที่พระเจ้ามีพระคุณเพียงพอที่จะให้เราโอกาสเราเริ่มใหม่กลับใจใหม่ โดยที่เราไม่มี วันที่จะไม่มีโอกาสไม่มีวันที่จะไม่มี ฤดูใหม่หรือว่าการนำใหม่เพราะพระเจ้ามีพระคุณมากมายตลอดชีวิตเลย จึงหนุนใจพี่น้องนะครับว่า อย่าละเลย พระคุณของพระเจ้า เพราะพระคุณนั้น มีให้กับเรา ฟรีด้วยนะครับพระคุณนั้นให้กับเราฟรีได้ผ่านทางกางเขนของพระเยซู เพราะพระเยซูตายที่กางเขน เพื่อเราทั้งหลายรับโดยความเชื่อ พระคุณจึง เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต จะยกตัวอย่างคนหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์เปาโลผู้รับใช้ของพระเจ้า เปาโลนี่มี ความบาปในชีวิตมากและความอ่อนแอ ที่บอกว่าความบาปก็คือ เปาโลนั้น เขาเคยฆ่าคริสเตียน ไล่ฆ่าคริสเตียนหมิ่นประมาทพระเจ้านะ แต่พระเจ้า ยกโทษให้อภัยเขาและแต่งตั้งเขาเป็นอัครทูตผู้ประกาศเรื่องของพระเจ้าเห็นไหมครับนี่คือพระคุณ จากคนที่ ทำลาย อาณาจักรพระเจ้า พระเจ้าให้อภัยและนำเขา มาสู่เป็นผู้ประกาศ เรื่องราวของพระองค์ เปาโลได้รับพระคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุขภาพ เพราะว่าอาจารย์เปาโลนั้น บอกว่าสุขภาพของท่านนั้น ไม่ไหวนะครับพี่น้องสามารถไปอ่านในพระธรรมกาลาเทีย เปาโลมีปัญหาเรื่องตาเปาโลจึงต้องมีหมอลูกาอยู่เคียงข้างตลอดเวลาคอยช่วยเหลือแล้วก็ คอยรักษาเปาโลพูดใน2โครินธ์บทที่12ข้อ9บอกว่า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเรา ก็พอแก่เจ้าแล้วเพราะความอ่อนแออยู่ที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระเจ้าจะได้อยู่ในตัวข้าพเจ้า ในตรงนี้เปาโลบอกว่าเมื่อเขารู้สึกอ่อนแอ เปาโลถูกจับถูกเฆี่ยนนะครับถูกข่มเหงแล้วก็เปาโลก็มีโรคประจำตัวแต่ทุกครั้งเมื่อมีอุปสรรคปัญหาอ่อนแอพระคุณพระเจ้าก็มานะครับโดยให้กำลังแก่เขาพิเศษมีช่องทางให้เขาได้หลบหลีก และให้กำลังเขาที่จะเผชิญต่อไป ดังนั้นจึงเห็นว่า พระคุณนั้น มีมากมาย นะ โดยอาจารย์เปาโลก็เป็น ตัวอย่างกับเราแล้ว โดยท่านพูดใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ14บอกว่าและพระคุณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น มีมากเหลือล้น มีมากเหลือล้น สำหรับพร้อมด้วยความเชื่อและความรักซึ่งอยู่ในพระเยซูในตรงนี้บอกว่าพระคุณมีให้กับเราพร้อมกับความรักของพระเยซูด้วย ดังนั้นเราอย่าดูหมิ่นพระคุณของพระเจ้านะครับ โดยที่ ไม่ให้อภัยตัวเอง ไม่รับการอภัยจากกางเขน อย่าดูหมิ่นพระคุณของพระเจ้า ยัง ยึดแต่อดีต ไม่มีความหวังใจในอนาคต ซึ่งในตรงนี้ อาจารย์เปาโลก็ได้ หนุนใจพี่น้อง ชาวฮิบรูเนี่ย ในเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่า เปาโลได้เตือนพี่น้องชาวฮิบรูว่าอย่าดูหมิ่นพระคุณ เพราะว่าพระคุณนั้นพระองค์ ได้มอบให้มนุษย์ทุกคน พระคุณของพระเจ้านั้น พระองค์ให้ยิ่งใหญ่มาก ก็คือพระเยซู ได้ตายที่กางเขน เนี่ยการตายที่กางเขนนะครับเป็นพระคุณนะเพราะว่าพระองค์ตาย เพราะความไม่น่ารักของพวกเรานะครับ ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนน่ารักนะฮะ เราเป็นคนไม่น่ารักแต่พระองค์มาตายเพื่อเราลบล้างบาปเราเนี่ยคือพระคุณ อย่า ละเลย นะ และเปาโลก็ยังบอกต่อไปนะครับว่า ให้เราทั้งหลายนั้น ที่จะมีใจกล้า มาพบพระเจ้า ถึงแม้เราจะบาป มี ความชั่วร้ายแค่ไหนนะครับเปรียบเทียบกับเหมือนเลือดสีแดงอ่ะพระเจ้าก็จะชำระให้ขาวสะอาด ให้เข้ามาหาพระเจ้า ใน ขณะที่ต้องการเพื่อมารับพระคุณนะไม่ใช่เพราะความดีเรานะครับ ฮิบรูบทที่4ข้อที่16บอกว่าเหตุฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะรับพระเมตตาและได้รับพระคุณในขณะที่ต้องการ นี่คือพระคุณของพระเจ้าในการที่ พระองค์เชื้อเชิญเรามาให้รับ แต่ขณะเดียวกันนะครับชีวิตของเราก็อย่าดื้อกับพระเจ้านะ โดยที่ไม่เชื่อฟัง เสียงพระวิญญาณ ก็เป็นการ ขัดขืน พระเจ้าผู้มีพระคุณกับเราด้วยเช่นกัน บางครั้งพระเจ้าก็ดลบันดาลใจพระเจ้าก็ทรงนำให้กับเราแต่ว่าเราไม่เชื่อฟังก็เป็นการ ฝืน พระคุณของพระเจ้าหรือพูดง่ายๆคือพระวิญญาณเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเข้ามาช่วยเราอ่ะแต่เรากลับไม่เชื่อฟังเสียงพระวิญญาณเนี่ยเราฝืน พระวิญญาณที่ทรงนำชีวิตของเรา และ เปาโลก็ยังหนุนใจนะครับพี่น้องชาว ฮิบรูบอกว่า อย่าให้เขานั้นเพิกเฉยพระคุณของพระเจ้า ก็คือ ดำเนินชีวิตด้วยความขมขื่น และไม่ให้อภัยตัวเอง ไม่ให้อภัยผู้อื่นเนี่ยเป็นการเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้านะครับ เราจึงต้อง รักตัวเองอย่างที่พระเยซูบอกว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เมื่อพูดตรงนี้แล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่า ขอให้ท่านทั้งหลายที่จะ ตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้ามีมากมาย ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว ทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตเรานั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวละ เพราะพระคุณมีมากพอ นะ ไม่กลัวอนาคต เพราะพระเจ้ามีพระคุณนำหน้า ไม่กลัวอดีต เพราะพระคุณพระเจ้ามากพอที่จะให้อภัยสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตไม่ต้องกลัววันนี้ เพราะวันนี้พระเจ้าจะนำท่านด้วยพระคุณและก็ความรักของพระเจ้า แต่คนที่รับพระคุณแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาจะไม่มีปัญหานะครับ ขณะมีปัญหานั้น พระเจ้าก็มีพระคุณนำหน้าเรา ในพระธรรมโรมบทที่5ข้อที่ 1-3 บอกว่า เมื่อเราเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อแล้ว เราก็มีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา โดยทางพระองค์เราเข้าสู่ในร่มพระคุณใช่ไหมครับเมื่อเราเชื่อพระเยซูเนี่ย เหมือนฤดูฝนนะฮะเราสามารถมาอยู่ภายใต้ ร่มที่หลบฝน ฝนอาจจะเป็นคำสาปแช่ง ฝนแห่งความไม่ดี ฝนแห่งความกลัวแต่เรามาอยู่ในร่มแห่งพระคุณก็หมายความว่า พระเจ้าจะปกป้องเราไม่ให้โดนฝนเหล่านั้น เปาโลจึงบอกให้กับเราว่า ให้เรานั้น เข้ามาในร่ม พระคุณ เพื่อจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้า ถึงแม้ว่ามีความทุกข์ยากลำบากเราก็รู้ว่าความทุกข์ยากนั้น ทำให้เกิดความอดทนและความอดทนทำให้เห็นว่าเป็นคนที่พระเจ้าจะใช้การเราได้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราก็เข้าใจเลยว่า คนที่เดินในพระคุณพระเจ้ามีปัญหาแต่พระคุณก็มากพอที่จะกอบกู้ไถ่เราช่วยเหลือเรา ซึ่งพระคุณซ้อนพระคุณของพระเจ้านี้นะครับ มาทางพระเยซู พี่น้องรู้ไหมครับว่าในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยพระเจ้ามีพระคุณแก่ชนชาติอิสราเอลโดยที่รักเขาให้อภัยเขาให้เขาเข้าคานาอันฟรีๆ แต่ในพระคัมภีร์ใหม่นี้เป็นพระคุณซ้อนพระคุณตามยอห์นบทที่1ข้อที่14และ16เพราะว่า มีพระคุณซ้อนมาอีกก็คือพระเยซูมาตายที่กางเขน และทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นจะไปสวรรค์มีชีวิตนิรันดร์รับบำเหน็จในสวรรค์ด้วยและพระองค์จะสถิตกับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นพระคุณซ้อนพระคุณ เป็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเราก็หมายความมาเชื่อพระเจ้าแล้วไม่ได้เชื่อเปล่าๆนะครับ ในโลกนี้มีสันติสุขในโลกหน้า ก็จะมีบำเหน็จรางวัลและอยู่ใน พระหัตถ์พระทรวงของพระเจ้าเพราะว่ามีพระคุณนำชีวิตของเรา ในแต่ละวัน โรมบทที่16ข้อ20บอกว่า ไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงปราบซาตานให้ยับเยินลงภายใต้ฝ่าเท้าของพระองค์ทั้งหลาย ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา จงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดเห็นไหมครับ ให้พระคุณเนี่ยดำรงอยู่ จำไว้นะครับพระคุณคือสิ่งที่ เราไม่สมควรได้รับ เมื่อเรารู้สึกบกพร่องเสียใจกับใจรู้สึกไม่สมควรได้รับนั่นแหละท่านจะได้รับแต่เมื่อไหร่ท่านเย่อหยิ่งนะครับเหมือนฟาริสีบอกว่าเราเนี่ยดี เราเหนือผู้อื่นอันนั้นท่านไม่สมควรได้รับพระคุณนะครับท่านควรได้รับค่าจ้าง แต่พระคุณคือ สิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเปล่าๆ ฟิลิปปีบทที่4ข้อ23บอกว่าขอให้พระคุณแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า ดำรงอยู่ กับวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายเถิด พระคุณ แห่งพระเยซู ไม่ใช่พระคุณของมนุษย์เนี่ยเป็นพระคุณที่พระเยซูให้กับเรา พระคุณนี่แหละจะเป็นพลังเป็นกำลังใจ ทำให้เราทั้งหลายได้ เดินติดตามพระเจ้าด้วยความเชื่อ เดินติดตามพระเจ้าด้วยความหวังใจ ถ้าไม่มีพระคุณนะครับจะมีแต่ความกลัว กลัวอนาคตกลัวอดีตจะตามมาแต่พระคุณมีมากพอนะ พระเจ้ามีการยกโทษให้อภัย มีการให้โอกาสมีการทรงนำ และมีความรักมีของประทานให้กับเรา พระคุณพระเจ้านั้นช่างอัศจรรย์ และเต็มเปี่ยมด้วย ความเมตตาที่มาจากพระเจ้าอย่าให้เรา ละเลยพระคุณของพระเจ้านะครับหรือดูหมิ่นพระคุณของพระเจ้า ให้รับเอาไว้ สิ่งที่สำคัญคือ ให้มีความหวังใจว่าชีวิตใหม่ ชีวิตที่สองจะไม่มีอดีตเพราะพระคุณของพระเจ้านั้นลบล้างอดีตของเราหมดแล้วก็หนุนใจเราให้ เดินในพระคุณของพระเจ้านะครับ